สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วจ้า ยามเช้าๆ พบพ้อกับฟอร่ารากินี กะสวยกะยังคนสร้างกะหลายมื้อนี้ วันศีลวันพระเลยสิลงใส่บาตรพี่น้อง นางกำลังที่ลงใส่บาตรจ้า สุดที่นางลงใส่บาตรแล้วก็เครื่องใส่บาตรพี่น้อง ศีลก็บ่แม่นศีลใหญ่ดอก นี่มันศีลแปดจ้า แล้วก็สิลงใส่บาตร ลงกับครอบครัวหรรษาจ้าพี่น้อง เฮาก็ไปใส่บาตรนำกัน เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลบ้างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดการมาเฮาก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล เห็นเป็นกระเทยก็เฮ็ดใจบุญอยู่ได้พี่น้อง จ้า ไปใส่บาตรนำกันจ้า พี่น้องกำลังลงใส่บาตรจ้า มา <laughs> สบายดีข้างเดียวก็ได้
ไป
ผู้บ่าวน้อยบ่ไปนำเด้อจ้า กำลังลงใส่บาตรกันจ้าพี่น้อง ผู้บ่าวต้าน้อยบ่ลงเพิ่นว่า เพิ่นสิเล่นเพิ่นว่า เพิ่นเล่นอยู่ กันย่างลงพี่น้อง พี่น้องถึงวัดแล้วจ้า มือกะสั่น หิ้วของพรุกพรันจ้าพี่น้อง กำลังถึงวัด พาชมรีวิววัดบ้านเวินคูนจ้าพี่น้อง บ้านเวินคูน เมืองไชยภูทอง แขวงสะหวันนะเขต นี่ก็ลงมาใส่บาตรครบครอบครัวจ้า ขาดแต่น้องจันเฝ้าเฮือน น้องตาก็บ่ลงมาจ้า เข้าวัดฟังธรรม ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันเด้อพี่น้อง ถ่ายข้างซ้ายบ่ค่อยถนัด อีกข้างนั่งถือขันอยู่จ้า เพิ่นกำลังสร้างประตูโขงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันแล้วดอก นี่จ้ะ กำลังสร้างประตูโขงอยู่จ้ะ สร้างประตูโขงจ้าพี่น้อง สร้างประตูโขงแล้วก็สิสร้างศาลาโฮงธรรมต่อจ้ะ ศาลาโฮงธรรมก็คือศาลาการเปรียญนั่นเองพี่น้อง รูปแบบประตูโขง ผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากบริจาคร่วมสร้างประตูโขงก็สร้างได้เด้อจ้า เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังเกี่ยวกับการสร้างประตูโขงนี่ดีนะ วัดบ้านเวินคูน เมืองไซภูทอง ครับ บรรยากาศวัด นั่นศาลาที่มันแล้ว ศาลาการเปรียญจ้ะ ศาลาโฮงธรรมพี่น้อง หันไปซ้ายมือก็สิเป็นวิวแม่น้ำโขงจ้า นั่นจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ วัดสิติดกับแม่น้ำโขงเลยจ้ะ ธรรมชาติ บรรยากาศก็ดีพี่น้อง ใส่บาตรอยู่ศาลาหลังเก่า ศาลานี่เพิ่นก็สต็อปการสร้างไว้ก่อน สร้างประตูโขงแล้วก็สร้างถนนเข้าหมู่บ้าน ถนนเข้าหมู่บ้านนะ บ่แม่นรัฐ บ่แม่นหลวงสร้างให้พี่น้อง ประชาชนในหมู่บ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างที่เป็นถนนคอนกรีตนะ ก็สร้างได้ 2 ปีแล้ว แล้วนั้นเพิ่นจั่งสิมาสร้างศาลาโฮงธรรม เนี่ยจ้า บรรยากาศรอบๆวัดพี่น้อง วัดก็บ่ใหญ่ มีพระองค์เดียวจ้า สามเณรบ่มี จะมีพระองค์เดียวพี่น้อง นี่เป็นวันศีล 8 คนสิบ่หลาย คันเป็นวันศีล 15 วันพระใหญ่นะ วันพระใหญ่คนน่ะสิหลายแฮงพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ไผว่าเมืองลาวเศร้าแล้วแต่ไผดอกสิว่า มันสิโกบาดราบักแตงซ้างนั้นหน่วยปลายพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ใส่บาตรใส่หยัง ทำบุญทำกุศลไปจ้าพี่น้อง ชีวิตจะได้ร่ำรวยร่ำรวย จะได้มีความสุขความเจริญจ้า บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง ตื่นเช้ามากะแดดเลย โอ้ย แดดก็ได้ ก็ 6 โมงกว่า 7 โมงกะแดดแรงแท้เนาะ
ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ กาสะ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีลัง ทานัง ปิณฑะปาตัง ภิกขะภิกขัง ภิกขะโภชะนัง ภิกขะสุขัง ภะวันตุโน พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พี่น้อง เครื่องใส่บาตรนาง ให้ผู้ชายใส่ก่อนจ้า ให้ผู้เฒ่าใส่ก่อน เฮาก็ใส่นำหลัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีลัง ทานัง ปิณฑะปาตัง ภิกขะภิกขัง ภิกขะโภชะนัง ภิกขะสุขัง ภะวันตุโน พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พี่น้อง เครื่องใส่บาตรนาง พี่น้อง ใส่บาตรใส่หยังแล้วก็สิพามาชมวิวธรรมชาติแม่น้ำโขงจ้ะพี่น้อง เบิ่งนำกัน วิวแคมของ แคมท่า แคมวัดเลยล่ะจ้า ตรงเดิ่นวัดพอดีพี่น้องเอ้ย แม่น้ำโขงกะธรรมชาติยามเช้ากะงามงาม พี่น้องก็เบิ่งนำกัน
หลายอันสุดกล้อง
เวลาจัดงานบุญมันก็สิจัดอยู่เดิ่นนี่แหละพี่น้อง งานบุญก็สิอยู่แคมของพอดีจ้า ก็สิวงหมอลำลงบ่อนนี่ วงดนตรีลงบ่อนนี่จ้า นี่ก็เป็นริมแม่น้ำโขงพี่น้อง แล้วก็บ้านนาสีดา อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญจ้าพี่น้อง ฝั่งตรงข้าม ตรงข้ามเลยจ้า เฮาก็สิไปมาหาสู่กันตลอด คันบ่มีโควิดก็ไปมาหาสู่กันง่ายพี่น้อง เวลาฝากของส่งของก็สบาย เฮาก็ขับเรือไปรับเอาได้เลย ส่งของมาลงบ้านพี่น้อง เฮาก็ขับเรือไปรับเอา แต่ซุมื้อนี้โควิดจ้า ไปมาหากันบ่ได้ ฟังเบิ่งข่าวดีมื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด มื้ออื่นวันที่ 19 บ่ ที่วันที่ 19 มื้ออื่นวันที่ 20 ก็ฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิปลดล็อกเบิดทุกอย่างหรือบ่ หรือว่าเพิ่นยังสิล็อกต่อพี่น้อง ถ้าเพิ่นล็อกต่อเฮาก็ยังหากินลำบากคือเก่าจ้า ภาวนาให้เพิ่นปลดล็อก เฮาจะได้ลงหาอยู่ปูหาปลาอยู่ของ พอจะได้เงินกินเงินใช้พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากหลายๆอย่างพี่น้อง ทุกคนที่เข้ามาในวิดีโอนี้คือทุกคนคือผู้สนับสนุนของเรานะจ๊ะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจใหญ่ พวกเอื้อยใหญ่ อ้ายใหญ่ใจดีหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่สนับสนุนพอลล่าจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญจ้า ออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสเด้อพี่น้อง ป้องกันเจ้าของจากโรคโควิด-19 เซฟเจ้าของไว้แห่งดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญจ้า สวัสดีจ้า